สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเราสวัสดีครั
ครับ
บ วันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เหรอ
อ่ะ
วันนี้เราก็เหมือนจะว่างๆ แล้วตอนนี้เขาฮิต
ฮิต
ฮิต ฮิตปลูกต้นไม้กัน
ฮิตปลูกต้นไม้กัน
เออ แต่ว่า
แต่นี่ก็ฮิตแต่นี่ก็ฮิต
ฮิตอะไร
ฮิตโทรศัพท์ป้าเนี่ย
<laughs> เขาฮิต
ฮิตเลยฮิตฮิต
เออ เขาฮิตปลูกต้นไม้กัน แต่ว่าช่วงโควิดมันไปซื้อต้นไม้ไม่ได้
เออ
ดังนั้นเราก็เลยลองอะไร
สั่งออนไลน์เหรอ
ใช่ วันนี้เราก็ลองสั่งออนไลน์มาว่า
สั่งออนไลน์ก็มีเหรอต้นไม้
เออ ใช่
จริงเหรอ
เออ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า เขาจะห่อมายังไง
มันจะรอดอ่ะ
แล้วมันจะรอดหรือเปล่า พอก็ว่างั้นใช่ไหม พอไปข้างหลังก่อนไหมลูก เออ
ถ่ายไม่ได้ละถ่ายไม่ได้ละตอนเนี้ย
เอาพอลง
กินขนมไหม เอาขนมหมดแล้วเหรอ
ต้องไปถุงใหม่ ต้องไม่เอาถุงใหม่ ถุงใหม่ เอาถุงใหม่ ไปดีกว่า ใช่ ซื้อออนไลน์
มันมีด้วยเหรอ
มีเยอะแยะมากเลยนะ เขาก็เพิ่งรู้ เพิ่งแบบอยากได้ แล้วก็ อยากได้เลยอ่ะ ก็เลยไปซื้อออนไลน์มา แล้วขอบอกที่พีคก็คือ ไม่ได้ซื้อในกรุงเทพด้วยนะ นู่นไปซื้อจังหวัดเลย
สั่งมาจากเลย
เอาอะไรคิดวะ เห็นมันถูก เห็นมันถูกอ่ะ ที่กรุงเทพเยอะเลย
ดู สงสารนอนยิง
<laughs> แล้วก็เหมือนแบบ เอ้ย ของถูกคลิกคลิกไป แล้วพอเหมือนแบบ รอระยะเวลาจัดส่ง คิดว่าเขาจะส่งมาไหมว่า แล้วเส้นทางจะยังไง แล้วน้องจะตายไหม
เออ
ไม่ได้คิดตอนนั้นเห็นของถูกก็กด แล้วก็สั่งจบ เพิ่งมาคิดได้แล้วตอนนี้มันก็มาถึงมือเราแล้วเย้
โอ้ มันมาถึงมือมันจะรอดไหมวะเนี่ย
เออ แล้วใช้เวลากี่วันน่ะ จำได้ว่าเราสั่งไปวัน วันไหนอะ วันเสาร์มั้ง เออ
นี่วันอะไร
นี่วันพฤหัส
วันพฤหัส
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
เออสี่ห้าวัน
แต่ว่ากว่าเขาจะส่งมาก็ส่งมาวันจันทร์มั้ง ทีนี้ก็สี่วันในการเดินทาง สามสี่วันในการเดินทาง คราวนี้มันติดวันหยุดด้วยแหละ
อ๋อ
นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ที่มาจากเลย
ต้นไม้เลย
ใช่ ต้นไม้เลย
ต้นไม้เลย
เรามาแกะกันเนอะว่ามันเป็นยังไง
จะรอดเลยไหม
เออ ยังคิดอยู่มันจะรอดไหม น้องอยากแก้ผ้าแม่ อันนี้เขาเขียนเหมือนกันนะว่าระวังอะไรนะ
สวัสดีครับ
ระวังแตก โอ้ย นี่ลูกชายผมชื่อพอ
ว้าว
อันนี้เขาเขียนว่าระวังแตกด้วยนะ
เออ
อันนี้มาจาก
แต่เลือนไปแล้วเพราะเมื่อกี้ฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยเลอะมือ
เออ ดีแล้วแหละ
เอออ่ะแกะเลย
เอาเลยนะ ชึบ
เอาขึ้นมาสิมองเขามองไม่เห็นกันโอ้
ชึบ ต้องเขาต้องจินตนาการเวลาแกะของเปล่า
เนี่ยดูสภาพสิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอแกะน้อง
นอน นอนนอนตายยัง
เฮ้ยน้องสวยมาดูดิ
เฮ้ยเออ
สวยอ่ะ จะดูเห็นบ่มองไม่เห็นหรอก
เห็นนี่ไง
เห็นหรอ
เห็นนี่ไง
เฮ้ย น้องสวยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตอนนี้เขาอยากได้มากเลยนะ ในกรุงเทพอ่ะ
จริงเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
ขาย ชื่อคล้าขุนแผน
คล้าขุนแผนชื่อไม่เคยได้ยิน
เฮ้ยมันสวย เออไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลยคล้าขุนแผน
แต่ว่าใบมันสวยมากเลยแพท
เอาแล้ว
แล้วที่กรุงเทพอ่ะมันขายแบบสองร้อย สองร้อย
สองร้อยนี่ซื้อมาเท่าไหร่
สองร้อยอัพเลยนะ
นี่ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ไม่จะบอกเธอจะมาไอ้นี่กับฉันทำไมล่ะ
อ่าตะกุดตะกุกตะกักตะกุกตะกัก
แค่ราคาหกสิบเจ็ดสิบเงี้ยไม่ถึงร้อยอะจำราคาไม่ผิดไหนนี่นี่
อ๋อ เห็นกระดาษ
โอ้ มัดมัดมาให้นะ
เออ
มาแล้วตัวยุ่งมาแล้วรีบแกะ
รีบแกะแกะแกะรีบแกะรีบแกะ
นี่
เนี่ยเหรอ
เออ
คล้าขุนแผน
คือที่ที่ชอบคือใบแพทใบอ่ะใบน่ารักนี่เห็นป่ะมันเป็นลายลายแล้วข้างหลังมันเป็นสีม่วง
ดูข้างหลัง
เธอจับเบาๆน้องบอบบางแล้วที่ตอนที่สั่งมาคือด้วยความชอบอย่างเดียวเลยแล้วพอสั่งมาปุ๊บอ่านข้อมูลไปอ่านข้อมูลมามันบอกว่าน้องเลี้ยงยากมาก
อืม <laughs>
แล้วมานั่งมานั่งเครียดกับตัวเองว่ามาจากเลยกี่วันนับวันละมันยังไม่มาแล้วน้องฉันน่ะจะรอดไหมวะ
อ่ะอ่ะโชคดีนะ <laughs> โชคดีนะ
แต่น้องก็ยังสภาพดีนะใบไม่หักเลยกันว่าเขาขนส่งดีนะ
เออเขาห่อดีเขาห่อดี
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเริ่มปลูกยังไงแล้วจะรอดไหมติดตามตอนต่อไปจ้า
โชคดีนี่หลังจากที่ได้ของมากี่วันแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
ใช่
ลงกระถางแล้ว
เราก็เอาทั้งค้างทั้งสองต้นลงกระถางแล้วก็จะเป็นแทนแทนสองต้นนี้
อ๋อแล้วลงกระถางยากไหมอ่ะ
ไม่เห็นยากเลยก็จับจับยงลงลง ก็วัสดุปลูกก็เป็นไอ้นี่ไง เป็นพวกมะพร้าวสับ อืม
กาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวสับแช่น้ำสักสองวัน
อ๋อ
แล้วเราก็มาใส่กระถาง แล้วก็เอาไอ้ตัวที่ซื้อมาลงกระถางง่ายๆ ที่จากตอนแรกเราได้รับมาใบสวยๆ สองอาทิตย์เราก็เริ่มมีรอยแผลจากสงคราม
ไหนรอยแผลจากสงคราม เนี่ยเหรอเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยเหรอ
เออ มันเป็นใบไหม้
อากาศร้อนน่ะ
เออ ตอนแรกเราไปวางไว้มุมโน้น แล้วเราก็ไปตัดกิ่ง มันก็เลยไม่มีร่มเงา นี่ก็เลยเป็นใบไหม้นิดนึง
แล้วอีกต้นหนึ่งอ่ะ
ใบยังไม่ไหม้ ยังสภาพดีอยู่ ก็อาจจะเลี้ยงง่ายกว่าต้นนี้มั้ง แต่ว่าจริงๆอะชอบต้นนี้มันเป็นใบสีชมพู เห็นปะมันออกชมพูชมพูน่ารักเนอะ
ไอ้นี่ก็ออกม่วงม่วง
เออ แต่ว่าถ้ามันเป็นกอใหญ่มันก็คงจะดีขึ้นว่าไหม แล้วนี่ ซื้อมาใหม่อีกแล้ว
ซื้อมาใหม่อีกแล้ว
เออ มันเป็น
มันมันมี skill เรียกพวกใช่ไหมเนี่ย
เออ ชื่อว่าเฟิร์นบอสตัน สวยปะ
โอ้
แต่เฟิร์นนี้ก็จะวางในที่ร่มเหมือนเดิม ร่มลำไร แล้วเห็นไอ้ตัวนี้ปะ
อ่าอ่าอ่าตัดตัดไปประดับ
ไม่ มันหัก มันมาจากหิหัก หักทำไมหักง่ายก็ไม่รู้ โดนน้องโดนน้ำแล้วหักหรอ หรือไม่รู้ว่ามันหักเองอะ ก็เลยลองมาจิ้มจิ้มดูก็ดูสวยงาม ไปอ่านอินเทอร์เน็ตนะ เขาบอกว่าให้เราตัดใจทิ้งตัดใบไปเลยอะ
ตัดใบเลย
เออแล้ว
โหโคตรโหดร้ายเลยอะ
แล้วแกดูดิฉันต้องตัดทุกทุกใบ <laughs> ฉันก็เลยยอมมาอย่างนี้ดีกว่า
ทุกใบ <laughs> เลย เออ
แล้วมีต้นนี้ที่อวดด้วย ต้นอะไรไทยดิ
ต้นอะไรอะ ต้นอะไรอะเหมือนใบเมเปิลเลยอะ
เขาเรียกว่าชบาเมเปิ้ล
ชบาเมเปิล
ใช่ อันนี้เขาบอกว่าให้วางไว้ที่แดด
เออ
ที่มีแดดเต็มวันนะ แต่ว่าอันนี้ก็ ก็เจอแดดบ้างแหละ หุบๆเข้าๆเข้าๆหุบๆเอา สวยอะ มันยังแดงอยู่เลยเห็นป่ะ ต้นนี้ชอบที่สุดเหมือนกัน แล้วแข็งแรงมากเลยซื้อมา ซื้อมาก่อนไอ้เจ้าพวกนี้อีก อืม
แต่มาส่งทีหลัง
ส่งก่อน แต่ว่า
เอาส่งก่อน
แต่ว่ามันดูสิ มันไม่มีรอยบอบช้ำจากสงครามเลยเห็นไหม
เอ อ
มันเหมือนต้นปลอมเลย
เออ
แสดงว่าฉันเลี้ยงเอาอยู่เว้ย
หรือว่าเป็นต้นปลอม
ไม่ปลอม
<laughs> แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
กวักมรกต
กวักมรกต
ใช่ อันนี้ได้ฟรีมา แม่เขาเอามาจิ้มจิ้ม แล้วก็ทนเหมือนกันนะ พอน้องพอดึงเข้าดึงออก ดึงอย่างเงี้ยออกมาเลย แล้วมันก็เลยผ่านสงครามมาบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันก็อึดนะไม่ตาย ต้นเนี้ยโดนน้องพอทำร้ายร่างกายบ่อยมาก
อืมทำไมลูกชายโหดร้ายอย่างงี้ ต้นใหม่ใหม่ๆก็มีเท่านี้เนาะ
ก็จะมีมาเรื่อยๆนะ หลังจากที่เรา
ก็จะมีมาเรื่อย
อยู่บ้าน work from home เราก็อยากมีอะไรสบายๆตามองเวลาทำงานใช่ไหม เดี๋ยวเราจะซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเติมเติมเติมของเติมของเขาเรียกว่าเติมของเรื่อยๆเนาะ
ๆมันจะไปไว้ไหนวะ มันจะไปไว้ไหนวะ
มีที่เยอะแยะ ของเก่าๆเบื่อๆแล้วก็โละทิ้งไปแล้วเอาของใหม่เข้ามาเออ
อ่าก็ตัดใบมันไป
ว้าวโหดร้าย
ป่าเถื่อน
ถ้ามีอะไรอัปเดตนะเราจะมาหาใหม่นะคะ
จะมาโชว์ของใหม่โชว์ของใหม่
โชว์ของใหม่โชว์ของใหม่ หรือว่าต้นไหนตายหรือต้นไหนเพิ่มมาก็มาโชว์ของใหม่
ก็ ก็จะมาชาปนกิจโชว์
บ้า
<laughs>
โอเคแค่นี้แหละ ร้อน ตาหยีหมดแล้ว